ไปต่อข้อที่2คู่แข่งมากขึ้นการตัดราคารุนแรงมากขึ้น อ่ะ จำที่ครูตี๋พูดถึงข้อแรกได้ไหม ช่วงต้นเลยว่า ในยุคเฟื่องฟูอ่ะใครโตก็โตได้ แต่ในยุคที่ทุกอย่างไม่ได้เฟื่องฟูและเติบโตนั่นคือการวัดตัวจริง อันนี้จะมีการสอนให้เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐศาสตร์นิดหน่อยนะ ครูตี๋ยกตัวอย่างแค่เหมือนเดิมแต่เราไป adapt กับ ปรับใช้กับธุรกิจของเรานะไม่ว่าจะเสริมสวยหรือให้บริการหรือสินค้าอะไรก็แล้วแต่ครูตี๋เปรียบเทียบให้กับรถร้านซ่อมบิ๊กไบค์นะ ในยุคที่ทุกอย่างเฟื่องฟู ยุคสกิดจองอ่ะรู้จักไหมยุคเศรษฐกิจดีปล่อยกู้ง่ายหงุดหงิดสกิดปุ๊บกูจองกูซื้อกูออกรถง่ายบิ๊กไบค์ท่วมตลาดไหม ท่วมตลาด จำนวนเยอะไหมเยอะ แล้วเยอะอยากขี่มันดังมันกำลังเฟื่องฟูถึงรอบ service แล้วต้องซ่อมเยอะไหม เยอะ ทำให้ร้าน ที่มีอยู่แล้ว เดี๋ยวครูตี๋เลื่อนไปว่า เป็นตัวอย่างให้ดู เมื่อลูกค้า จำนวนเยอะ นะเยอะโอเค เยอะอย่างนี้เยอะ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 ลูกค้าเยอะเนี่ย ทำให้ร้านที่มีอยู่เดิม เต็ม เท่ากับไม่ต้องแข่งราคาในยุคเฟื่องฟูถูกปะ เต็ม ไม่ต้องแข่งราคา แล้วลองนึกภาพดู ถ้าเราเป็นผู้ชายสักคนหนึ่งที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์เรื่องช่างเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมีความรู้หรืออาจจะเรียนมาก็ไม่รู้ เห็นร้านเจ้านาย นะนึกภาพเราเป็นลูกน้องเราเห็นร้านเจ้านายเราเป็นใครไม่รู้เราเห็นแบบเฮ้ยเพื่อนเพื่อนญาติพี่น้องคุณอาคุณป้าที่กูรู้จักหรือคนที่เมื่อก่อนแม่งเคยลำบากแล้วมาเปิดอาชีพนี้ได้แม่งรวย คนก็แห่เข้ามามากขึ้น คู่แข่ง ก็แห่ เข้ามา มากขึ้น พอเปิดแล้วก็รวยอ่ะมันเป็นยุคง่ายๆอ่ะเชี่ยมันเข้ามายังไงก็รวย คู่แข่งเข้ามาตอนนี้ และเมื่อไหร่ที่มันหมดยุคซึ่งทุกธุรกิจทุกอย่างมันจะมีวันที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันดับไปนั่นแหละมันจะค่อยๆหมดยุคของมันทีนี้จะคัดตัวจริงแล้วแหละ ใครซ่อมเก่งใครซ่อมไม่เก่งใครเจ๋งใครไม่เจ๋งใครรู้จริงใครไม่รู้จริง เมื่อคู่แข่งเยอะขึ้นไปขึ้นไปพร้อมกันนะ เมื่อตลาดมันเต็มคู่แข่งเยอะขึ้นและตลาดมันหดตัวลง การตัดราคาจึงเจ้าใหม่เข้ามาไม่มีคนเข้ามาเลยเฮ้ยเดิมอยู่อ่ะถ้าต้นทุนนะค่าซ่อมค่านู่นนี่นั่นน่ะมัน 3,000 บาทแต่พี่คนนั้นน่ะคิดอยู่ 6,000 บาท เชี่ย กูเข้ามาในราคา 5,000 ก็ได้นี่หว่าถูกเขา 1,000 ถึงกูจะเป็นเจ้าใหม่กูเป็นเด็กใหม่ในวงการแต่ ถูกกว่ากัน 1,000 อ่ะคนที่ซีเรียสเรื่องราคาอย่างเดียวต้องวิ่งเข้ามาหากู กูดึงดูดลูกค้าได้ 5,000 เข้าใจไหม และตลาดต่อมานะมันยิ่งหดตัวเข้าไปอีก เจ้าเก่าเจ้าเดิมที่ครูตี๋บอกเนี่ย ถ้าเป็นเราเปิดมาก่อนนะ เฮ้ยลูกค้าเริ่มหายวะ จะเพิ่มราคาก็ไม่ได้ลูกค้าใหม่ก็ไม่เติมเข้ามา เกิดอะไรขึ้นวะพอดูไปดูมาเอ้าไอ้น้องนั่นที่เมื่อก่อนเคยเป็นลูกน้องร้านนั้นหรือเคยเป็นลูกน้องกู เอาไปเปิด 5,000 บาทเอ้า กูว่าแล้วมันแทงข้างหลังกูจริงป่ะจริงป่ะใครเป็นเจ้าของกิจการแล้วเจอแบบนี้ก็รู้สึกว่าถูกแทงข้างหลังถูกป่ะ แต่ไม่ใช่หรอกมันเป็นเรื่องกลไกทางการตลาดเราทำอะไรมันเป็นตลาดเสรี อ้าวงั้นกู 5,000 เท่ากัน นะอ่ะสองเจ้าก็ยังแบ่งกันตามปกติ เจ้าที่3เข้ามาใหม่ โอ้ไม่ได้แล้ว กู 4,000 มันจึงเป็นวงจรตัดราคาตึ๊ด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 และสุดท้ายถ้าทุนเป็น 3,000 มันจะทำกันแค่ 3,500 3,300 3,200 3,100 และบางครั้งต้องทำ 3,000 เอาวะถ้าวันนี้ ค่าโสหุ้ยกูเนี่ยอย่างน้อยถ้าทำ 3,000 บาทมีเงินจ่ายลูกน้องจบเลี้ยงไปจนกว่าจะรอดจากวิกฤตนี้ นั่นแหละ และนี่คือสิ่งที่เราเข้ามาเรากำลังโดนสิ่งนี้เราจึงเข้ามาในคลิปนี้แล้วเรียนจนถึงตรงนี้